เบรกก่อนขอหญ้าก่อน สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องช้างดาวรุ่ง FAMILY นะคะ ขอก่อนพ่ออย่าเพิ่ง มาพร้อมกับคนเลยย่า อ่ะถอยถอย เอาโยนมาทางนี้เยอะๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาแม่มาหาแม่ ไม่หนูอยากเอาบนรถ <laughs> ปวดออกวะ เอาว่าบอกว่าอยากกินบนรถครับ อยากกินบนรถครับผม เอาให้ตรงข้างๆรถนั่นวะ ดึงลงมาลูกเออ อืม มาพร้อมกับฝนเลย เอาฝนมาด้วย วาวาบอกว่าหนูอยากกิน โอ้พ่อไม่ต้องเอาลงให้หนูหรอกหนูจะกินเอง เอาออกก่อนนะรีบดึงเอาลูกรีบดึงเอา แล้วไปแล้ว ถอยถอยมามาถอยก่อนลูกเออหอบลงมาเออถอยเลย ถอยเลย นี่ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน เอาหอบลงหอบลงคุณแม่หอบลงเออ อ่ะพอแล้ววาวาพอแล้วลูก ไปถอยเลยพ่อพลถอยเลย ค่อยๆไปถอยเลยถอยเลย ถอยถอยวาวาถอยลูกละเออได้เยอะแล้ว อู้หนูเอาลงจากรถเยอะแล้วอู้ เอาเอาเอาตกใจเสียงรถ คุณแม่ก็กลัวรถ โอ้คึกคักใหญ่ อู้ อู้มาพร้อมฝนเลยย่าของหนู
แม่ ทำงานเลยว่าเอาไปทำงานไหน
ฮะ
งานไหน จะตัดเหตุตรงไหน
ไว้ตรงไหน
เนี่ย
อืม
ทำไมมาสามคนแล้ว นี่
โหมันไอ คึกคักอะไร ฮะ ส่งเสียงเจี้ยวจ้าวคึกคักอะไรวะ
รักกันดูนี่รักกันรักกันขวานี่
คึกคักขนาด
รักกัน
นั่นแหละตรงผานั่นแหละ นั่นละตรงกลางนั่นแหละ
ทำว่าง
เออแล้วก็เอาท่อนใหญ่นะไปไว้ติดเสาเลย ทำที่ไว้หญ้าค่ะ อ้าวคุณแม่ เป็นไรล่ะคุณแม่ทำไมไม่กิน ฮะ
ออกทางไปที่
มายืนนี่เป็นไรนี่
เรามันก็
ทำไมไม่กินหญ้าล่ะนุ่นดูซิหญ้านะเต็มเลยนู่นน่ะ โอ้โหคุณแม่หอบลงจากรถแล้วทำไมเมินล่ะฮะ
เราไปเสียเราออก พ่วงนะ
ทำไมเมินล่ะคะคุณแม่คนสวย
เป็นของเก่าอยู่
ฝนก็ตกแล้ว อ๋อไม่มีอะไรบนรถหรอก หญ้าก็เต็มหนุนคุณแม่เอ๋ย
เออ ไม่ ยังมาห่อนอยู่ งัดมาอ่ะงัดที่หนึ่ง เรื่อง
มางัดทั้งนี้ทั้งสองเลยไม่ต้องไปงัดปลายไว้หรอก
พามา
โอ้วาวาอยากได้ย่า วาวาอยากได้ย่าโอ้ดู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 โอ้เด็กน้อยอยากได้ย่าเออโอ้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 เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ โอ้ยของหนูก็เต็มอยู่เลยนะน่ะเออ ได้ที่ไว้ย่าแล้วนะกว่าจะทำสำเร็จ คุณแม่เอ้ยนู่นน่ะข้างหลังเต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะ จะมาขออีกเหรอเนี่ยฮะ นู่นลูกชายกินหมดแล้วนั่นน่ะข้างหลังนู่นน่ะ เต็มพื้นนู่นน่ะ อยากเอาใหม่เรื่อยเลยเนาะคุณแม่เนาะ ฮะ ดูมีการมองมีการมอง มองว่า พ่อพลเอาหญ้าลงไว้ตรงนี้ หญ้าเขียวๆสดๆไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยคุณแม่ แต่ถ้าอ้อยนี่โอ้โห ชอบมาก ชอบมากมาย ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วฝน ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วฝน เดี๋ยวให้พ่อพลลงเสร็จ ฝนก็มาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้า เป็นกำลังใจให้ช้างท้อง สิบเจ็ด เดือนด้วยนะคะ คุณแม่ดาวรุ่งขอลาทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้า